ทำไมผมถึงพ่นแบบ ลักษณะที่กดครั้งเดียวนะผมท่อใหม่มากเลยนะคือดูมันมีราคาขึ้นครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมเช่นเคยนะผมกับ NuT EATo นะครับผมก็วันนี้ เดี๋ยวพาท่านผู้ชม มาเปลี่ยน ท่อรถใบเก่านะผมให้มันดูมีราคาขึ้นนะผมก็ตัวนี้เป็นท่องานดิบนะผม เป็นงานผ่าดิบใส้ตะแกรงมานะผมก็ตัวนี้ผมก็ใส่มาได้ประมาณเดือนครึ่งนะ ยังไม่ถึง2 เดือนเลยนะครับท่านผู้ชมมาดูสภาพท่อของผมนะครับผม คือพอใส่มาแล้วอ่ะ มันร้อนนะ มันร้อนแบบแล้วแบบ ไอ้ตรงช่วงเนี้ยของท่อใบนี้นะผม มันไม่ใช่ไส้แบบ ขึ้นมาอย่างนี้นะมันจะเป็นแบบ เป็นกลวยตรงเนี้ยท่านผู้ชมเป็นกลวยตรงนี้แล้วก็มีแผ่นกั้นอยู่ตรงนี้นะแล้วก็ไส้ก็จะเริ่มประมาณตรงนี้แหละ แล้วข้อเสียของตรงเนี้ยก็คือ มันจะขึ้นสนิมเร็วมากนะ ผมใส่มาแบบยังไม่ถึง2 เดือนเนาะประมาณเดือนครึ่งสนิมขึ้นแล้วผมก็เลยเฮ้ย ถ้าแบบท่านผู้ชมคนไหนนะที่ซื้อแบบลักษณะเหมือนผมไปนะ ผมแนะนำ เอามาทำสีดีกว่านะครับผม งบประมาณก็ ไม่ถือว่าแพงมากนะสำหรับสีของบอสนี่ ตัวนี้ที่ผมใช้ในวันนี้ก็จะเป็นสีทนความร้อนนะผม 1,200 องศาฟาเรนไฮต์เดี๋ยวมาทำสีกันนะผมว่ามันจะใหม่ แบบเหมือนท่อใหม่หรือไม่นะครับผม แล้วก็มันจะช่วยป้องกันสนิมขึ้นท่อเราด้วยโอเคเดี๋ยวเรามาดูวิธีการพ่นดีกว่าว่า พ่นยังไงให้มันสวยนะผมการพ่นให้มันแบบว่า ติดทนแล้วก็เรียบเนียนนะผม เราก็ เตรียมชิ้นงานของเราเนี้ยนะครับผมคือขัดกระดาษทรายขัดอะไรให้มันเรียบร้อยแบบว่าเช็ดทำความสะอาดไม่ให้มันมีฝุ่นนะครับนี่ไม่ให้มันมีฝุ่นเลย แล้วก็ สี เราก็เขย่าก่อนนะผมเดี๋ยวรอบแรกเราจะพ่นบางๆก่อนนะผมพ่นบางๆแล้วเราค่อยมาเก็บ รายละเอียดกันนะผม ไปเดี๋ยวเราไปดูวิธีการพ่น ก็ในตอนพ่นนะผมแล้วก็กะระยะด้วยนะผมว่าห่างประมาณ1ไม้บรรทัดนะครับผม แล้วก็ค่อยๆสาดไปนะครับผมนี่นะครับ ค่อยๆสาดไป ก็อันนี้ก็เป็นแบบรอบแรกที่เราทำการพ่นไปนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาดูรอบๆนะครับผม คือรอบแรกเนี่ยเรายังไม่ต้องพ่นหนานะครับผมพ่นบางๆแล้วก็ดูว่า ตรงไหนแบบจะต้องเก็บเพิ่มนะครับผม ตรงไหนที่มันไม่ทั่วนะครับผม นี่นะครับ คือ ตัวเนี้ยผมว่าตามที่ผมพ่นมานะ สีตัวเนี้ย มันมีข้อดีคือถ้าเราพ่นห่างๆนิดนึงนะ แล้วก็ ไม่เน้นตรงจุดนะมันจะแบบ สีมันจะไม่ค่อยย้อยนะแล้วก็สีมันจะแบบจะเป็นเกล็ดด้วยนะท่านผู้ชมสวย เป็นดำด้านแล้วก็เป็นเกล็ดแบบประกายด้วยนะครับผมนี่นะครับผม โอเคเดี๋ยวเรารอแบบให้มันแห้งนิดนึงก่อนแล้วเรามาพ่นรอบสองกันนะครับผม ตอนนี้ก็สวยแล้วแหละ โอเคนะครับผมท่านผู้ชมตัวนี้ก็ แล้วก็พ่นรอบแรกแล้วก็มันก็แห้งแล้วแล้วผมก็ทิ้งไว้ให้มันแห้งแล้ว เดี๋ยวเรามาเก็บรอบสองกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาพ่นรอบสองกัน โอเคนะผมก็นี่ หมดกระป๋องเลยนะผม ทำไมผมถึงพ่นแบบ ลักษณะที่กดครั้งเดียวนะผม เพราะว่า คือ เนื้อสีที่มันไปแบบไปโดนท่อนะ มันจะเป็นเนื้อเดียวกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดู เนื้องานตอนที่อยู่ในร่มนะครับผมว่า มันเป็นเกล็ดยังไงในการพ่นอะไร เทคนิคการพ่นแบบนี้นะผมคือกดครั้งเดียวแล้วก็ใส่ยาวเลยที่ทำได้แบบนี้นะผมเพราะว่า แดดอ่ะมันร้อนนะผม งานเราที่รองพื้นตอนแรกอ่ะ คือมันแห้งสนิทเบ็ดเสร็จอะไรหมดแล้วนะผม นี่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูเนื้องานใกล้ๆคือมันจะเป็นเกล็ดอ่ะ ดูแบบ เหมือนเรายิงทรายด้วยนะผม ก็สวยงามนะ ประมาณนี้นะผม